เบิ่งตามันยาง เดี๋ยวว่าไปพาขาทกครับ มันตกทั้งสองขาเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาบ้านแยกหมู่ไป ย่างหอดบ้านมา ไปตรวจไปอีหลาเดินไปแล้ว
ว่าห่างแหม
เป็นแน่แล้ว
เป็นบักคักได้เดี๋ยวนี้ เป็นมัน4 เดือน 5 เดือนอยู่แต่ลูกมันก็
แต่ลูกบ่ทันได้ออกพุ่นแหม ลูกอยู่ในท้อง
มันบ่เป็นคักปานนี้มันมาจอยน้ำมัน เชิงดูดนมมันก็แข็งแต่ได้ตนว่ะแต่บางเทียนงอล่มเนาะมันยั่งบ่อยู่จังได มันก็ไล่ให้มันไล่แลนมันไล่แลนมันก็แลนดีอยู่คันมันบ่ มันฮ้อนอากาศฮ้อนก็แลนตัว เดี๋ยวเอา
มันทกทางใดทางนี้
ตกทั้งสองขาเลยดิ อีตึก นี่
มีงานเสียง งานเสียง มาจับไป
จับแล้ว
กลนทวดๆอยู่ ลิ้นออก
เมาอย่าง เพราะ แป๊บนึง
บัดนี้คันเราเฮ็ดแล้วโดนบ่ได้มันจั่งค่อยยาจั่งสิฟื้นคืน
เขาฉีดจังนาที
เรากะว่าจักโดนปานใด
ก็ ชั่วโมงกว่าๆเพิ่นเด้
มันเฮ็ดยามันก็
ชั่วโมง
แม่น
อ๋อ
บนเฮ็ดรวดเร็วเนาะ
จริง
นี่มันเมามาแต่ใส่หัว
โอ้ก็สิมาแต่เรือนงานศพคนตายพุ่นน่ะ
ตาย
ไทบ้านหนองกังดงมาซื้อแต่เหล้ามาพากันซื้อเหล้ามาสู่กันกินเนาะ เขาเจ้าซื้อเหล้ามาสู่กันกินเนาะ
จอดอย่าลุกอย่าลุก มาหลายที่วันนั้น
หลาย
อย่าลุกเรา เบิ่งให้ดีๆเรื่องเฝ้า พอเดียวกันเลย กี่เพิ่นเส้น800เนาะเข้ม
อืม กี่เทิงเดือดร้อนจริง
800ตะกี้คมโตเอาคันมันขึ้นอีกเอิ้นได้ไงมันพอเขามา
ถ้าบ่เซาก็มาผ่าใหม่ติ
ๆแม่น
สิ่ง เป็นคักว่า มันจอยให้เป็น
เลยจ้อยเป็นเลย
มันออกลูกแล้วพี่แม่ตอนมันลูกไปดีๆนี่แล้วไอ้
เนี่ย
โอ้งอเจ็บ
เรา
มัน
เดี๋ยวก็หาย
มันเศร้าแล้วหรอหมอ
<laughs> บ่เซาเพิ่นก็มารับ บ่เซาก็รับประกันแล้วก็มาเฮ็ดอีกแล้ว
หาก็ได้หาแต่หญ้าดีๆมาให้หัวหารห้ำก็ได้กินหลายกว่าหมู่
อืม
เป็น
เส้นจึกเส้นนั่นน่ะ
แต่ว่าตัวนี้ป้าก็เลาะแดกขามันนี่นะมันเป็นเส้นอยู่ ข่อยบ่กล้าเบิ่งข่อยย้านข่อยแล่นหนีข่อยให้ใต้น้อยไปเบิ่งเพิ่น วางซั่นน้อยๆซั่นน่ะกูรู้ว่าบ่มีบ้านเฮากูบ่รู้จักแล้ว
ไม่ไรไม่ไรเลย
แล้วครับ ยากอยู่ครับ น่าสิโดนอยู่ครับ ค่าขาตกค่าขาทก ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ฉีดยาใส่มันฉีดใส่ก้อน
อืม อืมยานอนหลับให้มัน
เศร้ามาเอาห้ำเดี๋ยวให้ยาให้หมอสิย่าง เท่าบ่ได้ คนลัดตัด
เฮาต้องตัดเส้นนี้แม่นบ่หมอล็อก
งานนะ
อืมคันเส้นนี้ขาดก็คือขาก็สิเซาทกแม่นบ่
ครับ
จองกันไปยังไงบุ
ของบ้านไหนครับ
มันหลับไปละนอนนอน เศร้าเฮ็ดดี
แล้วผมพอดีผมเป็น
เฮ็ดให้มันเศร้าน่ะ
แต่เราเขาเฮ็ด เอา
ไปสนามเราจะเอามาคู่กันสุดนั้นไปถามมึงเป็นสาวคือกัน
ยังครับฉีดยา
น้อยขี้ลายก็ตัวนี้อีก มองที่ได้คือ70,000นะครับ
เป็นมืออื่นแล้ว
ว้ายตอนมันง่วงตอนนั้นง่วงบุ่มเนี่ยตอนนั้น
อันว่าเขาหากันว่า เป็นมืออื่นในมืออื่นนี่ไอ้ผู้ว่าง
เลี้ยงเพิ่นอีก
อันไปเฮ็ดงานอยู่ไสหมอล็อก
อยู่บริษัทบางอย่างครับ
อ๋ออยู่เขาไปเฮ็ดอยู่ปศุสัตว์ติ อืมก็บ่ได้ว่างแล้ววันธรรมดาเนาะ
ของพ่อใหญ่หมอรุ่นว่ะ
เส้นนั้น
อืม
เป็นคัก บ่เคยเห็นว่าขาทกเป็นคักปานนี้จักตัวเด้เมื่อมันก็เป็นขาเดียว
แม่น
ตาข้าวเดียวก็เศร้าอันนี้ยัง โอ้ยสองขาเต็มๆนะเอาเลยเลิศเลิศอย่าลุก
งัวดีๆก็เลยเป็นงัวห่างแหม
มันลึงคนดีทำนะงอแม่นี่ กิน
มันก็ตัดให้มัน
อืม
หมด
เอ้ยมันต้องตัดให้หมดซุเส้น
จนว่ามันลากขาบ่ได้เพียมันจองขึ้นมา
แม่นเจ้าเป็นลูกถอนพญาสิทธิ์บ่
แม่น
อืม ว่าหน้าตาคือพญาสิทธิ์ซั่นดอก
ตัดออกหมด
อืม
มัน บ่ต่อกันอีกนะ
อืมเส้น
ไปมันคือคนเป็น มันจิตมัน กัน มันเป็นเส้นน้ำกอดที่ขาไม่แปรนะ ตั้งผ้าออก คือว่าเข้ามันก็ตก